ค่ะ แบบฝึกหัด ที่สาม ข้อหนึ่ง อ่านคำและระบายสีภาพอาหารป่าตามเนื้อเรื่องครัวป่า เนื้อเค็ม ข้าวป่า ผักป่า น้ำพริกมะขาม ปลาอบดิน มะเขือ ใบตองตึง เห็ด นะคะ คำที่ให้มา ระบายสีนะคะเนื้อเค็ม มีนะคะในครัวป่าเนื้ออ่ามีนะคะระบายเลยนะคะเนื้อเค็มมีนะคะ ต่อไปค่ะข้าวป่าอันนี้ก็มีนะคะใน เนื้อหาครัวป่าระบายเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ผักป่าผักป่าก็มีนะคะระบายเลยค่ะ น้ำพริกมะขามมีนะคะ ระบายเลยค่ะ ปลาอบดินนะคะ มีนะคะในเนื้อเรื่องระบายเลยนะคะ มะเขือมีค่ะระบายเลยค่ะ ใบตองตึงมีค่ะระบายเลยนะคะ ใบตองตึง เห็ดเห็ดก็มีนะคะในเนื้อเรื่องครัวป่าระบายเลยนะคะ ระบายมีหมดเลยนะคะระบายหมดเลยทุกภาพนะคะเนื้อเค็ม ระบาย ข้าวป่าระบาย ผักป่าระบาย น้ำพริกมะขามระบายนะคะ ปลาอบดินระบาย มะเขือระบาย ใบตองตึงระบายนะคะแล้วก็เห็ดนะคะระบายทุกภาพทุกคำมีหมดเลยนะคะระบายทุกภาพเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อสองนะคะ เขียนเรียงลำดับเหตุการณ์ตามเนื้อเรื่องครัวป่านะคะ เหตุการณ์ที่ให้มาเหตุการณ์ที่หนึ่งพ่อกำลังทำปลาอบดิน เหตุการณ์ที่สองทุกคนเปิบข้าวจากกระทงใบตอง ภาพที่สามนะคะ ขบวนช้างออกเดินทางไปทำงานนะคะ ทั้งสามเหตุการณ์นะคะที่ให้มานะคะ ให้เรียงลำดับตาม เหตุการณ์ก่อนนะคะ อันไหนก่อนนะคะอันไหนหลังนะคะใน เนื้อเรื่องครัวป่านะคะเหตุการณ์ที่หนึ่ง เหตุการณ์ที่หนึ่งที่ เกิดขึ้นก็คือขบวนช้างนะคะ ขบวนช้างออกเดินทางไปทำงานนี่คือเหตุการณ์ที่หนึ่งในเนื้อเรื่องนะคะ มาเรียงใหม่นะคะ ขบวนช้างออกเดินทางไปทำงานนะคะ ก็นำคำว่าขบวนช้างนำประโยคที่ว่าขบวนช้างออกเดินทางไปทำงานมาใส่ในเหตุการณ์ที่หนึ่งเรียงลำดับใหม่นะคะ เหตุการณ์ที่หนึ่งเขียนว่าขบวนช้างออกเดินทางไปทำงานนะคะ นี่นะคะเอามาใส่ในข้อหนึ่งนะคะ ต่อไปค่ะเหตุการณ์ ที่สองที่ถูกต้องตามเนื้อเรื่องก็คือ พ่อนะคะ พ่อกำลังทำปลาอบดินนะคะ พ่อกำลังทำปลาอบดินก็มาใส่ในข้อสองเป็นเหตุการณ์ที่สองในเนื้อเรื่องนะคะพ่อกำลังทำปลาอบดินนะคะเรียงเรียงตามเหตุการณ์นะคะ พ่อกำลังทำปลาอบดินอยู่ข้อสองนะคะต่อไปนะคะ ทุกคนเปิบข้าวจากกระทงใบตองตึงนะคะอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่สาม นะคะ มาใส่ในข้อสามเลยนะคะทุกคนเปิบข้าวจากกระทงใบตองตึงนะคะมาใส่ในข้อ สามนะคะ ขบวนช้างออกเดินทางไปทำงานนะคะเหตุการณ์ที่หนึ่งนะคะ เรียงตามเหตุการณ์นะคะต่อไป พ่อกำลังทำปลาอบดินเป็นเหตุการณ์ที่สองนะคะและก็สามทุกคนเปิดข้าวจากกระทงใบตองตึง นะคะ แล้วก็มาเขียนนะคะก็จะสมบูรณ์นะคะข้อต่อไปค่ะ ข้อสามค่ะ เลือกคำมาเติมให้ตรงกับภาพนะคะคำที่ให้มาใบตองใบตองตึงกระทงผีเสื้อกระบอกไม้ไผ่นะคะให้มาเติมใต้ภาพที่กำหนดให้นะคะภาพที่หนึ่ง ผีเสื้อนะคะเราก็หาคำว่าผีเสื้อมาเติมนะคะนี่ หาคำว่าผีเสื้อก็ลงมาเติมใต้ภาพนะคะใต้ภาพผีเสื้อ ผีเสื้อก็เขียนลงไปเติมลงไปนะคะอันนี้ใบตองนะคะคำว่าใบตอง อ่าใบตองอยู่ตรงนี้คำแรกนะคะมาเติมนะคะใบตองมาเติมลงใต้ภาพใบตองนะคะนี่กระทงนะคะ กระทงอยู่ตรงนี้นะคะกระทงนำมาเติมใต้ภาพนะคะ ได้ว่ากระทงต่อไปค่ะอันนี้ภาพใบตองตึงนะคะคำว่าใบตองตึงก็อยู่ข้างบนนะคะใบตองตึงก็นำมาเติมข้างล่างใต้ภาพของภาพใบตอง ใต้ภาพใบตองตึงนะคะเขียนว่าใบตองตึงอันนี้กระบอกไม้ไผ่นะคะเราก็เอาคำว่ากระบอกไม้ไผ่มาเติมลงใต้ภาพของกระบอกไม้ไผ่ให้สมบูรณ์นะคะ กระบอกไม้ไผ่ นะคะ ข้อต่อไปค่ะ ข้อสี่อ่านคำแล้วเลือกคำไปเติมในช่องว่างให้ได้ใจความสมบูรณ์นะคะคำนะคะข้าวหลาม ใบไผ่ สัมภาระ จักระจัน ดินเหนียวนะคะนำไปเติมนะคะให้คำสมบูรณ์ข้อหนึ่งนะคะภูผาและน้ำใสได้ยินเสียง จุดๆเว้นไว้ให้เติมนะคะดังไปทั่วทั้งป่า อ่านั้นเราก็เติมคำว่าในเนื้อเรื่องจะเป็นจักระจั่นนะคะเราเอาคำว่าจักระจั่นมาเติมลงไปก็จะได้ความสมบูรณ์นะคะภูผาและน้ำใส ได้ยินเสียงจักระจั่นดังไปทั่วทั้งป่า ข้อหนึ่งสมบูรณ์แล้วนะคะ ต่อไปข้อสองค่ะพังโคนมีหน้าที่ขนจุดๆๆเว้นบรรทัดเว้นไว้นะคะเว้นช่องว่างไว้ให้เติมนะคะพังโคนมีหน้าที่ขนจุดๆต่างๆในที่นี้มีคำว่าสัมภาระนะคะตามเนื้อเรื่องก็นำคำว่าสัมภาระมาเติมนะคะ จะได้สมบูรณ์ขึ้นนะคะข้อสองสมบูรณ์เรียบร้อยครบนะคะ พังโคนมีหน้าที่ขนสัมภาระต่างๆ ครบถ้วนนะคะต่อไปข้อสามค่ะช้างตัวใหญ่พาช้างตัวเล็กไปกิน ในที่นี้มีคำว่าใบไผ่ให้มา เราก็เอาคำว่าใบไผ่มาเติมลงไปในช่องว่าง ช้างตัวใหญ่พาช้างตัวเล็กไปกินใบไผ่ ต่อไปค่ะข้อสี่พ่อใช้จุดๆพอกตัวปลาจนมิดไปทั้งตัว ทำปลาอบดินก็ต้องเป็นดินเหนียวนะคะ เอาคำว่าดินเหนียวมาเติมในข้อสี่ให้สมบูรณ์นะคะ พ่อใช้ดินเหนียวพอกตัวปลาจนมิดไปทั้งตัว ต่อไปค่ะข้อห้าคนที่จะทำจุดๆเว้น ขีดเส้นใต้เว้นบรรทัดไว้นะคะเว้นบรรทัดไว้ให้เราเติมนะคะจะใช้กระบอกไม้ไผ่แทนหม้อข้าว อ่ามันเหลืออยู่คำเดียวคำว่าข้าวหลามนะคะ ก็เอาคำว่าข้าวหลามนี่แหละนะคะ มาเติมเพราะว่า จะได้สมบูรณ์นะคะมาเติมนะคะ คนที่จะทำข้าวหลาม จะใช้กระบอกไม้ไผ่แทนหม้อข้าวนะคะ มีคำว่า กระบอกไม้ไผ่นะคะก็คือจะทำข้าวหลามนั่นเองนะคะถูกต้องแล้วนะคะครบถ้วนนะคะต่อไปค่ะข้อต่อไปค่ะ ข้อห้านะคะ เขียนคำที่ประสมสระ เอือนะคะ สระเอือ วิธีจำนะคะ เอ อือ อ เอือ เอ อือ อ เอือ สระเอือนะคะ ให้ตรงกับภาพนะคะให้ตรงกับภาพที่เขากำหนดให้นะคะ อันแรกภาพแรกก็คือเรือนะคะรอเอือเรือนะคะ ต่อไปภาพเสือนะคะสอเอือเสือนะคะ ต่อไปอันนี้เสื่อที่นอนนะคะที่เรามาปู รองนั่งนะคะสอเอือเสือเสือไม่เอกเสือนะคะ อันนี้เป็นเสื้อนะคะสอเอือเสือไม่โทเสื้อนะคะต่อไปค่ะ นี่มะเขือนะคะ มออามะขอเอือเขือมะเขือนะคะ อันนี้เนื้อเค็มนะคะ นอเอือเนื้อไม่โทเนื้อคออีมอเค็มเนื้อเค็มนะคะครบถ้วนนะคะคำที่หนึ่งเรือนะคะ เรือ เสือ เสือ เสื้อนะคะแล้วก็มะเขือ เนื้อเค็มข้อต่อไปค่ะ ข้อที่หกนะคะอ่าน และระบายสีฟ้า ล้อมรอบคำที่มีรอเรือควบและระบายสีเขียวล้อมรอบคำที่มีลอลิงควบนะคะ มาอ่านคำนะคะอ่านก่อนนะคะเล่นครัวกระบอกทุเรียน พริก ตะลิ่ง ข้าวหลาม เมล็ด ปลาย่าง กลองนะคะ คำที่หนึ่งเล่นไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่คำควบนะคะ คำที่สองครัวอันนี้ระบายสีฟ้านะคะ ระบายเลยนะคะสีฟ้า ครัว อันนี้รอเรือควบกล้ำนะคะ ต่อไปกระบอกค่ะอันนี้ระบายสีฟ้านะคะรอเรือควบกล้ำนะคะ ระบายสีฟ้าเลยนะคะ ต่อไปค่ะทุเรียนอันนี้ไม่ใช่นะคะไม่ใช่คำควบกล้ำนะคะอันนี้ไม่ใช่นะคะ พริก พอรออีกกอพริกอันนี้ระบายสีฟ้าเลยค่ะ ระบายสีฟ้าเลยนะคะ ต่อไปค่ะตะลิงอันนี้ไม่ใช่คำควบกล้ำนะคะ ต่อไปค่ะข้าวหลามอันนี้ก็ไม่ใช่คำควบกล้ำนะคะ เมล็ดเมล็ดก็ไม่ใช่คำควบกล้ำนะคะ ต่อไปค่ะปลาย่างอันนี้ระบายสีเขียวเพราะว่ามีลอลิงนะคะเป็นคำควบเป็นเป็นตัวควบกล้ำนะคะลอลิงควบกับปอปลากับลอลิงนะคะ ปอปลากับลอลิงอ่านพร้อมกันออกเสียงพร้อมกันนะคะปลา ย่างนั่นเองนะคะลอลิงเป็นคำควบนะคะ เป็นตัวควบกล้ำนะคะ นะคะต่อไปค่ะระบายเลยนะคะสีเขียว ต่อไปค่ะกลอง อันนี้ลอลิงนะคะลอลิงควบกล้ำนะคะเขียว ระบายสีเขียวเลยค่ะ กลองนะคะสีเขียว ปลาย่างก็สีเขียวนะคะลอลิงควบกล้ำ กลองลอลิงก็ควบกล้ำระบายสีเขียวเลยค่ะ อันนี้ ปอปลากับลอลิงควบกล้ำกันอ่านพร้อมกันนะคะอ่านพร้อมกัน ออกเสียงพร้อมกันเรียกว่าคำควบกล้ำนะคะอันนี้ลอลิง เป็นตัวควบกล้ำกลองก็ลอลิงเป็นตัวควบกล้ำนะคะกรอกอไก่กับลอลิงออกเสียงพร้อมกันกรองกรอองอกรองนะคะ ไปค่ะหน้าต่อไปค่ะ ข้อเจ็ดนะคะ โยงเส้นจับคู่คำกับภาพนะคะ คำที่ให้มาพริกคลานกลองแปลงกล้วย ภาพที่ให้มาเด็กกำลังคลาน กล้วยภาพของกล้วยภาพของแปลง พริกกลองนะคะโยงคำกับภาพให้ตรงกันนะคะ พริกนะคะก็โยงมาหาพริกนะคะ โยงมาเลยนะคะพริก ต่อไปค่ะคำว่าคลานกริยานะคะ เด็กกำลังคลานอยู่คลานแล้วก็ คลานแล้วก็โยงไปนะคะคลาน นะคะเด็ก กลองนะคะเครื่องดนตรีก็โยงมานะคะกลอง ต่อไปแปลงค่ะ แปลงก็โยงมาหาแปลงนะคะ กล้วยนะคะ กล้วยก็โยงไปหากล้วยนะคะ กล้วยอยู่ตรงนี้นะคะ กล้วย ค่ะ ครบถ้วนสมบูรณ์ค่ะข้อนี้หน้านี้ ต่อไปค่ะ ข้อเก้าค่ะเลือกตัวสะกดต่อไปนี้เติมคำให้มีความหมายนะคะเลือกตัวสะกดต่อไปนี้ เติมคำให้มีความหมายนะคะตัวสะกดที่ให้มานะคะ ก็จะมาเติมให้คำมีความหมายขึ้นนะคะ เพราะ ตัวอย่างคำว่าเด็กนะคะ ก็มีความหมายนะคะ มาดูเลยนะคะข้อหนึ่ง รอเอียเรียอยู่นะคะเรียอยู่นะคะ เติมตัวสะกดเข้าไปเอากอไก่เข้าไปนะคะก็จะเป็นเรียกนะคะหรือใครจะเอาบอยไม้ก็ได้ เป็นเรียบนะคะอันนี้อ่าในที่เอากอไก่นะคะรอเอียกอเรียบนะคะมาเติม ต่อไปรอโอคอโรคนะคะนำคอคอควายเป็นตัวสะกดมาเติมรอโอคอโรค ต่อไปยีราฟนะคะก็เอาฟอฟันนะคะมาเติมยีราฟนะคะยีราฟ ต่อไปค่ะ อ่าอันนี้ ยังไม่สมบูรณ์นะคะ เอายอยักษ์มาเติมค่ะก็จะเป็นอร่อยนะคะ อร่อย ต่อไปค่ะ ก้อนเมฆอยู่นะคะยังไม่สมบูรณ์ เอาคอระฆังมาเติมนะคะจะเป็นก้อนเมฆนะคะ คอระฆังมาเติมเลยต่อไปรูปอ่ารูปภาพนะคะเอาพอพานมาเติมให้ได้คำว่ารูปรูปภาพนะคะเอาพอพานมาเติมเลยนะคะ ต่อไป อันนี้ยังไม่สมบูรณ์นะคะเอาพอสำเภานะพอสำเภานะคะมาเติม ก็จะเป็นลาบลอยนะคะตัวสะกดจะเป็นพอสำเภามาเติม ลาบลอยนะคะ อ่าอันนี้ เอายอยักษ์มาเติมนะคะเป็นช่วยกันนะคะ เอายอยักษ์มาเติมลงเป็นช่วยกันนะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้ยังไม่สมบูรณ์เอาบอยไม้นะคะเอาบอยไม้มาเติมจะว่าอ่า เป็นคำ ครอบครัวคำว่าครอบครัวนะคะ ต่อไปค่ะอ่าอันนี้เอาขอไข่นะคะ เอาขอไข่มาเติมลงไปก็จะได้ว่าเลขหกนะคะขอไข่มาเติม เลขหก ต่อไปค่ะคำนี้เอากอไก่มาเติมนะคะ กอไก่มาเติมจะได้ว่าโยกเยกนะคะ อ่าปลีอะไรคะปลีเอายอยักษ์มาใส่ค่ะ มาเติมนะคะเอายอยักษ์มาเติมเป็นตัวสะกดก็จะได้ว่าปลีกล้วยนะคะ เอายอยักษ์ตัวสะกดนะคะ อ่าอันนี้ยังไม่สมบูรณ์เอาบอยไม้มาใส่นะคะลาบไก่นั่นเองนะคะ บอยไม้นะคะเป็นตัวสะกดมาเติมจะเป็นลาบไก่นะคะต่อไปค่ะ ช้างอ่าเอายอยักษ์มาเติม ช้างพรายนะคะ ช้างพรายยอยักษ์มาเติมก็จะสมบูรณ์ยอยักษ์เป็นตัวสะกดนะคะ ช้างพรายนะคะเห็นคำว่าช้างงองูเป็นตัวสะกดพรายนะคะยังไม่สมบูรณ์ก็ต้องเอายอยักษ์มาเติมถึงจะมีเป็นคำที่สมบูรณ์เป็นช้างพรายนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อสิบนะคะ ข้อสิบฝึกออกเสียงคำควบกล้ำ แล้วนำไปจัดตามกลุ่มนะคะ ให้ถูกต้องนะคะ ฝึก ออกเสียงคำควบกล้ำนะคะ แล้วนำไปจัดตามกลุ่ม ให้ถูกต้อง กระบอก พราย ป่าโปร่งแปลกเช้าตรู่ น้ำพริกเตรียมกลุ่มพร้อมปลาใกล้กลิ่นพระพริกกลอง จัดกลุ่มอ่ามาจัดตรงนี้เลยนะคะ อาจจะได้ไม่สับสนนะคะ เอาคำที่มีรอเรือควบกล้ำก่อนนะคะรอเรือก่อนขีดเส้นใต้เลยนะคะกระบอกขีดเส้นใต้เลยค่ะกระบอก ป่าโปร่งขีดเส้นใต้เลยค่ะรอเรือควบกล้ำนะคะ เช้าตรู่ ขีดเส้นใต้เลยนะคะ น้ำพริก เตรียม ขีดเส้นใต้เลยนะคะพร้อมขีดเส้นใต้เลยค่ะ พระ พริก ขีดเส้นใต้เลยนะคะเป็นคำที่มีรอเรือควบกล้ำนะคะ ต่อไปมาดูลอลิงควบกล้ำนะคะอ่าอันนี้ให้วงกลมนะคะ พลายวงกลมเลยนะคะพลาย แปลก กลุ่ม ปลา ใกล้ กลิ่น กลองนะคะ อันนี้เป็นลอลิงควบกล้ำนะคะนำไปเติมนะคะ ในหน้าถัดไปนะคะ นำมาเติมเลยนะคะรอเรือควบกล้ำที่เราขีดเส้นใต้ไว้นำมาเติมนะคะคำที่หนึ่งกระบอก คำที่สองป่าโปร่ง คำที่สามเช้าตรู่ คำที่สี่น้ำพริก คำที่ห้าเตรียม คำที่หกพร้อม คำที่เจ็ดพระ คำที่แปดพริกนะคะ อ่าต่อไปค่ะลอลิงควบกล้ำที่เราวงกลมไว้นะคะนำมาเติมนะคะพลาย แปลกกลุ่มปลาใกล้กลิ่นกลองนะคะนำมาเติมนะคะ เติมลงไปเลยนะคะ ต่อไปค่ะข้อสิบเอ็ดแต่งประโยคจากภาพนะคะมีภาพกำหนดภาพมาให้นะคะภาพยีราฟ แพ อันนี้ ก้อนเมฆนะคะ อันนี้ ข้าวหลามนะคะ เติมเลยนะคะ อ่ายีราฟนะคะ อันนี้สามารถแต่งได้นะขอให้มีประธานกริยาและกรรมนะคะ ก็จะสมบูรณ์นะคะ ก็จะสมบูรณ์นะคะ แล้วก็สามารถอ่าอันนี้คือตัวอย่างเฉยๆนะคะ สามารถแต่งประโยค แบบไหนก็ได้นะคะ ขอให้มี ตามรูปภาพที่กำหนดให้และมีประธานกริยากรรมครบสมบูรณ์นะคะ ก็จะได้เป็นประโยคนะคะภาพ ที่หนึ่งยีราฟนะคะ ตัวอย่างก็คือฉันเห็นยีราฟนะคะ ภาพที่สอง ฉันวาดรูปแพ นะคะ หรือใครจะเป็นนั่งแพฉันนั่งแพเล่นหรือ ฉันเห็นแพอะไรก็แล้วแต่นะคะ ต่อไปค่ะ ก้อนเมฆนะคะ ฉันดูก้อนเมฆก็ได้หรือใครจะ สามารถแต่งแบบอื่นก็ได้นะคะ ขอให้มีก้อนเมฆนะคะ มีประธานมี กริยานะคะ มีกรรมก็จะสมบูรณ์นะคะ อันนี้ฉันเห็นอาจจะดูก้อนเมฆนะคะ หรือจะแต่งแบบไหนก็ได้นะคะขอให้มีตามภาพและประโยคสมบูรณ์นะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้ข้าวหลาม ฉันกินข้าวหลามนะคะ สามารถแต่งแบบอื่นก็ได้นะคะ แต่งแบบไม่เป็นตามตัวอย่างก็ได้แล้วก็แล้วแต่นะคะ ขอให้มี ตามภาพมีประธานกริยาแล้วก็กรรมครบสมบูรณ์ อันนี้ก็จะเป็นประโยคที่สมบูรณ์ได้นะคะ อันนี้ตัวอย่างนะคะ ต่อไปค่ะ ครบทุกหน้าเรียบร้อยนะคะ ในแบบฝึกหัดที่สามนะคะ เรื่องครัวป่านะคะ วันนี้ช่องครูกวาง ชาแนล ขอบคุณมากค่ะที่รับชมและติดตามวันนี้สวัสดีค่ะ